อะค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้มาถึงวันจริงเอาพี่ฟีนอะ <laughs> อะค่ะเป็นไงคะวันนี้มาถึงวัน เข้าโรงจริงๆแล้ว
ดีใจครับผมถามโบ้หรือถามฟรีนะ
เฮ้ย
อ๋อ
ก็ดีใจก็ดีใจก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
เออ ใช่ไหมคะพี่อาร์ตเป็นไงบ้าง
ครับ ก็หายเหนื่อยครับ เมื่อวานยังไม่ได้ดูรอบสื่อแต่น้องๆดูเราบอกว่าสนุกมาก
สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ
เมื่อวานคนที่ได้ดูรอบสื่ออะค่ะ ดูกับเห็น reaction แฟนๆเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีค่ะรู้สึกว่าแบบว่าตอนแรกพี่คิดว่าแบบ ต้องกลัวแน่เลยต้องปิดตาตลอดแน่เลยอะไรเงี้ยสรุปว่ากลายเป็นว่าแบบก็ขำแล้วก็ซึ้งแล้วก็มันมีครบรสจริงๆอะค่ะอยากให้ทุกคนมาดู
แต่ละคนเป็นยังไงเอาความรู้สึกแต่ละคนเลยดีกว่าค่ะ
ความรู้สึกโอ้ครับก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยที่แบบทุกคนตั้งใจทำงานกันมาอะไรเงี้ยก็แบบประทับใจ ทั้งหลายๆตัวละครเลยครับในเรื่องอะไรเงี้ยทั้งแบบทั้ง3คนนี้เลย
เราแต่ละคนคนรอบข้างที่มาดูเป็นยังไงบ้าง
ก็เท่าที่ดู reaction เมื่อวานก็ทุกคนก็ดูสนุกมากๆครับดูสนุกมากๆมีเสียงหัวเราะเสียง ความแบบงุ้ยอะไรเงี้ยใน part ของแบบความน่ารักอะไรแบบ อะไรเงี้ยอย่าง
แบบไหน
part แบบพี่ฟรีนพี่โออะไรเงี้ยแบบเวลาแบบเขากุ้งกิ้งกันน่ารักกันเขาก็มีแบบ อะไรเงี้ย
แล้วมาถึงตอนซีนเราคนรอบตัวบอกว่าไงคะ
จริงเราคนบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะผ่านไปเขาบอก <laughs> ตลกตลกครับตลกตลกครับผมหนังน่ารักมากครับอยากให้ทุกคนได้ดูครับผมให้เราเป็นความสุขปลายปีนี้ของคุณนะครับ
ไม่จริง
อะค่ะฟีนเป็นยังไงบ้างคะ
ฟิล์มสนุกมากค่ะเมื่อวานคือเป็นการเปิดใจดูหนังผีครั้งแรกของหนูแล้วก็มันเกินความคาดหวังของเราไปเยอะมากก็สนุกแล้วก็ครบรสแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากให้ทุกคนมาดูกันจริงๆมันน่ารักจริงๆค่ะ
พี่อาร์ล่ะคะคาดหวังว่าเราจะเป็นนักแสดงร้อยล้านเลยเหรอคะเรา
ผมคาดไว้ที่ประมาณสัก800ครับ
โอ้โห
800 ล้าน
800 ล้านพอละ
อ่า
น้อยอ่ะเอาดี
อันนี้เบาๆใช่ไหมคะ
ก็เบาๆน่าจะถึงภายใน3วันด้วยครับดู
โอ้โห
800 ล้านยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ต้อง
เป็นของพี่อาร์ตกี่ล้านแล้วคะ
อะไรนะฮะ
800 ล้านเป็นของพี่อาร์ตกี่ล้าน
เป็นของฟรีนก็700กว่าแล้วครับ ครับของโอ้อีก100ครับผมไม่เป็นหลักไม่มีอะไรครับ
เอาเราไม่คิดเหมาลงอ่ะเหมาลง
เหมาลงเหรอครับ
ใช่
ทำอย่างนั้นทำไมครับ
เหมาลงให้แฟนๆขับพี่อาร์ตไง
ไม่มีไม่ได้คนเดียวครับไม่มีเลยครับไม่เคยมีแฟนคลับมาก่อนในชีวิตแต่ถ้ามีแฟนคลับทักมาครับเดี๋ยวเหมาลงให้ได้ครับ
เอ้ย
อันนี้
โอ้ป่ามาก
พูดแล้วนะ
ช่วยกันได้ไหมวะช่วยกันได้ไหมวะ
ผมเหรอ
มีแฟนคลับโอ้งบน้อยเขาอยากดูพี่ช่วยหน่อย
จริงป่ะ เราช่วยกันลงหนึ่ง ลงเล็กเอาลงเล็ก
ให้น้องฟรีนสอนไหมคะน้องฟรีนเขามีแบบแฟนคลับเยอะพี่อาร์ตอยากได้หมัมหมี่ป่ะคะ
อะไรนะฮะ
มัมหมี่มัมหมี่
มัมหมี่
เรียกแบบนี้เลยมามีค่ะเนี่ย
มัมหมี่ครับ มาดูดีไหมฮะเนี่ย น้องทำดูน่ารักเลยฮะ
อ่ะแล้วเส้นหลังแล้วอยากมีมัมหมี่มาเขาเลยนะ
มามีครับเร็ว
แม่ แม่ซอยบักหลาเนี่ย
อันนี้ก็จะเหมาโลเหมือนกันนะคะ
เหมาลงครับ
ภาวนาอยู่เลยว่าหรืออะไรไง
ครับผมก็ผมอาจจะเหมาลงสัก หกที่
เยอะจ้ะ
ให้กับแฟนคลับเอาเหรอครับ
โรงหนังเหรอฮะ
ใช่ใช่
อ่ะพี่โอ้มัมหมี่บ้างมีไหมคะเผื่อรอบนี้จะได้มีมัมหมี่ไง
ครับ
พี่โอมัมหมี่บ้างอ้อนมัมหมี่
อ้อมัมหมี่หน่อย
มัมหมีครับมาดู Rider กันเยอะๆนะคะ
ขออนุญาตสอบถามครับสามสื่อนี้มาอยู่ไหนอะครับ
พี่อาร์
เดี๋ยวร่อนเดี๋ยวร่อนร่อน วงการบันเทิงวงการบันเทิงขอโทษครับแล้วเนี่ยยืนผวาอยู่นี่
เขาเป็นแบบไร้สาย brother
อ๋อ
รุ่นใหม่ครับ brother
เป็นระบบบลูทูธ
เฉยเฉย
ให้ถือเฉยเอา feel
เอา feel เอา feel
ส่งเสียงให้กันส่งเสียงให้กัน
นอกจออย่างขำขนาดนี้แสดงว่าข้างในโรง
โอ้ในโรงลองไปดูครับลองไปดูครับ
อ่ะไหนผู้เชี่ยวชาญอ้อนมัมหมี่มัมหมี่หน่อยเร็ว
มามีหนูมีแม่ด้วยเหรอ
เขาไม่มีหรอกเอาแฟนก็ได้เอาแฟนจ๋า
ฝาก Girlfriend ทุกคนนะคะ มาดู Rider กันเยอะๆนะคะ นะคะมามี มีปะวะ
อ่ะไหนค่ะรักคนที่ดูแล้ว spoil หน่อยให้พี่โอกับฟรีน spoil หน่อย
spoil
spoil มันมีแต่ความฮาครับ ต้องบอกเลยว่าเตรียมไปฮาเต็มที่แล้วก็ ก็มีความน่ากลัวด้วย สยดสยองนิดหน่อย แต่ดูได้ทุกวัย
ใช่
ครับ
ค่ะ มีน่ารักด้วย แล้วก็มีกุ๊กกิ๊ก มีเซอร์ไพรส์
ถือด้วยนะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ก็ฝากพี่ๆทุกๆตัวละครเลยค่ะ น่ารักจริงๆเอาอะไรอีกครับคุณ
ไม่เป็นไรครับหกสื่อนี้ไม่มีไมค์นะครับ โอเคฮะ
ไม่แล้วเราต้องเตรียมท่ากลัวยังไงวะให้เสียหลังทำท่าแบบเราต้องเตรียม
เรากลัวยังไง
ท่าตกใจของเราตอนที่แบบว่าผีสาวโผล่มา
โอ้โห ของเขาในนี่มากเลย
คือมันน่ากลัวมากๆครับผมนะครับผมแต่ว่าถ้าทุกท่านที่เคยได้ดูอังกอร์ครับผมเตรียมท่ากลัวเสือไปนะครับ ว้า ใช่ครับ
แล้วพี่อาร์นะคะเราต้องเตรียมท่ากลัวยังไงวะ
แนะนำว่า ไปดูกับแฟน ไปดูกับภรรยา ไปดูกับเด็กเนี่ยครับมันจะทำให้
เด็กที่บ้านเนี่ย
ไม่ใครมีเด็กก็ไปดูเลยครับเวลากลัวก็กอดกัน
อ่า
แสดงความรักให้กันครับ
มันจะไอ้นั่น
ครับ มันจะอะไรลูก
มันจะไอ้นั่น
มันจะอะไรลูก
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นอะไรลูก ไม่เยอะไปเหรอครับ หกสื่อนี้ไม่มีไม้นะครับ
โอเคค่ะสุดท้ายให้ทุกคนฝาก Rider กับแฟนๆหน่อยค่ะ ขอ 800 ล้านให้พี่อาร์หน่อย
ก็เข้าโรงแล้วค่ะ ฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ Rider ค่ะ
โอเคค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ 10 ธันวานี้นะครับ ห้าม
เข้าแล้ว
อ๋อวันนี้แล้วนะครับ วันนี้ต้องไปดูแล้วนะครับ ก็
ใช่
จองตั๋วกันได้เลยนะครับ ก็อยากให้ไปดูครับ เพราะว่า happy มากๆ มีความสุขมากๆ อยากให้ไปดูเยอะๆครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาลูกมาลูก
ขอบคุณครับผม
ว้าวว้าว
หกสื่อนี้ครับ
วงการบันเทิง
หกสื่อนี้
แล้วก็เยี่ยมมากคือเป็นหกสื่อที่เงียบ
ตอนนี้เราอยู่ในไลน์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไลฟ์ด้วยเหรอ
เราอยู่ในไลน์
ไลฟ์อยู่ค่ะ
สวัสดีครับ หกสื่อที่เมื่อสักครู่ไม่มีไมค์